3 ปัญหาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำแล้วไม่แดงเหมือนกันทุกขวด ต้องติดตามนะครับ สวัสดีครับ ช่องภูผาเมยนะครับ แหล่งความรู้สู่ชุมชน ปฏิบัติได้จริงนะครับ ปัญหาที่1นะครับ ขวดน้ำไม่สะอาดก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เราทำสูตรเหมือนกัน แต่มีปัญหาไม่แดง เพราะสาเหตุขวดไม่สะอาดก็มีนะครับ ปัญหานี้นะครับ ขวดไม่สะอาด ภาชนะไม่สะอาดนะครับ เราผสมสูตรเหมือนกันก็ตามนะครับ ปัญหาที่1นะครับ เขาก็จะไม่แดงเสมอกันนะครับ บางขวดก็ แดง บางขวดก็มีสีที่ ออกคล้ำๆไปนะครับ ปัญหาที่2ก็คืออาหารนะครับ อาหารถ้าหากเราใส่นะครับ พวกกะปิ เยอะนะครับ เขาก็จะออกสีคล้ำๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ปลาร้า นะครับ เป็นสูตรนะครับ เราทำมาแล้วนะครับ ก็จะออกแดงแบบนี้นะครับ กุ้งนะครับ หมูกุ้ง กุ้งแห้งนะครับ เขาก็จะออกแดงแบบนี้ แล้วก็จะแดง สีเลือดนะครับ แดงกว่านี้อีกนะครับ นี่คือเริ่มต้นนะครับ แล้วขวดต่อไปนะครับ เพราะอาหารเหมือนกันนะครับ และภาชนะนะครับ ไม่สะอาด นะครับ แล้วก็ปัญหาที่2 ปัญหาที่3ก็คือ 1 2 ปัญหาที่3ก็คือนะครับ แหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำที่มานะครับ บางทีแหล่งน้ำเหมือนกัน แต่ก็ ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีก็เป็นน้ำคลองนะครับ เขาอาจจะสีเปลี่ยนไปไม่แดง นะครับ เขาอาจจะสีเปลี่ยน เพราะแหล่งน้ำเขาจะมีจุลินทรีย์สีเขียวเยอะ นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนสีไป เราทำสูตรแดงแต่เขาไม่แดง นะครับ วิธีแก้ก็แก้ง่ายๆนะครับ แก้ไขนะครับ แก้ไขได้นะครับ จุลินทรีย์ถ้ามีหัวเชื้อนะครับ สีเข้มข้นนะครับ เราก็สามารถ เทลงไปนะครับ เทลงไปแก้ไขได้นะครับ เราเทออกนิดนึงนะครับ 1ข้อมือ เราก็เทลงอีก1ข้อมือ ก็เขย่าตากแดดนะครับ เพราะรันเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับ แต่เขาไม่แดงเข้ม เพราะว่า เขา แปรสภาพไปเพราะเขาไม่สะอาดบางอย่างนะครับ วิธีการแก้ไขก็แบบนี้นะครับ ก็ไม่ยากต้องหาแหล่งน้ำให้ได้ น้ำนะครับเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน เป็นปัจจัยสำคัญ เราใช้น้ำดื่มก็ได้นะครับ สูตรของเราที่ช่องภูผาเมยนำเสนอ ไปหลายๆคลิปนะครับ สูตรแดงทับทิมแดง เลือดก็มีนะครับ นี่เรามานำเสนอ เป็นตัวอย่าง เฉยๆนะครับ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้นะครับ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมคือสูตร เข้มข้นนะครับ ใส่กะปินะครับ สูตรเข้มข้นนะครับ นี่คือผ่านมาเป็นเดือน2เดือนแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับ เราต้องสะอาดนะครับ แก้ไขก็คือแหล่งน้ำนะครับ เราใช้น้ำบ่อตากแดดก็ได้นะครับ น้ำบาดาลนะครับ หรือน้ำประปานะครับ เราก็ลองดูนะครับ ตามสูตรต่างๆนะครับ ถ้าอยากได้สูตร ก็ติดตามจากช่องของเราได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ มี3สาเหตุนะครับที่เราทำมานะครับ ที่ มีปัญหานะครับ ถ้าไม่อยากให้มีปัญหาก็หาแหล่งน้ำขวดให้สะอาดนะครับ แล้วก็สูตรของจุลินทรีย์นะครับ และก็อย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ ขวด 1.5 ลิตรต้อง 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับ ปัญหาก็จะหายไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้นำเสนอสาระความรู้ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกแล้วนะครับ ถ้าคลิปของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมติดตามเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ